สวัสดีครับกลับมาในคิดนอกกรอบ อีกครั้งหนึ่งครับวันนี้พามา ทำความสะอาดอาวุธปืน SIG SAUER P320 นะครับ ซึ่งเป็นอาวุธปืนประจำตัวนะครับ นี่ อาวุธปืนส่วนบุคคลนะครับที่ซื้อมา ในราคาของโครงการนะครับของเจ้าที่ตำรวจในขณะนั้นนะครับไม่ใช่อาวุธปืนของทางราชการนะครับนี่ นะครับแตกต่างกับตรงนี้ถ้าเป็นอาวุธปืนของทางราชการจะเป็นรูปตาโล่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ไม่ใช่อาวุธปืนของทางราชการเป็นอาวุธปืน ของส่วนตัวนะครับที่ซื้อในโครงการขณะนั้นนะครับ นี่เห็นไหมครับสภาพอาวุธปืนกระบอกนี้ นี่ครับ สนิมขึ้นนะครับนี่ ทำคลิป ไว้เผยแพร่นะครับกับคนที่ขี้เกียจล้างปืนครับนี่เห็นไหมครับสนิมขึ้น ปากลำกล้องอาวุธปืนผมเคลียร์แล้วนะครับไม่ต้อง ห่วงว่าผมยังไม่เคลียร์อาวุธปืนนะผมเคลียร์เรียบร้อยแล้วนะครับก่อนที่จะมาทำ คลิปให้ท่านดูนะครับนี่ สภาพก่อนที่จะล้างเห็นไหมครับ สิ่งสกปรกที่ติดอยู่ในอาวุธปืนเห็นไหมครับนี่เห็นไหมครับนี่ เต็มหมดเลยครับ มาดูเลยครับ นี่ ปึ๊บก่อนอื่นไม่ต้องคิดอะไรมาก ฉีด ขจัดสนิมล้างออกไปก่อน นี่ ฉีดเบื้องต้นออกไปก่อนครับนี่ ต่อไปเราก็ขึ้นค้างสไลด์นะครับ นี่ค้างสไลด์ปุ๊บเห็นไหมครับค้างสไลด์ปุ๊บแล้วก็ผลักตัวนี้มา กระบอกที่แล้วที่ทำคลิปลงไปนะครับ ผลักตัวนี้มาไม่ได้เลยนะครับนี่ตัวนี้เราก็ผลักมาปุ๊บเห็นไหมครับ นี่ ผลักปุ๊บเราก็ปลด เรียบร้อย ส่วนนี้ปุ๊บ สปริง นี่ลำกล้องแล้วก็ดันขึ้นข้างบนนิดนึงแล้วก็ยกออก นี่เห็นไหมครับอาวุธปืนนี่ ส่วนนี้เราก็ฉีดสเปรย์ไว้รอเลย เพราะว่าเราต้อง นี่ นี่ครับ ส่วนต่อไป การปลดสไลด์ตรงนี้ล็อกสไลด์ตรงนี้เราก็ ยกขึ้นมันจะมีบ่าล็อกอยู่นะครับเห็นไหมครับบ่า เราขยับมานิดนึง นี่หลุดแล้ว มี นั่นอยู่ ขยับนิดนึง เดี๋ยวก่อนดูบ่าล็อกก่อน นี่ดึงออกเสร็จปุ๊บ ต่อไปเราก็จะมาถอดในส่วนของชุดลั่นไกนะครับนี่ ถอดนี้ไม่ยากเรากดเชียร์ลงไปเชียร์ไกลงไปนะครับงุ้ม กดงุ้มไอ ตัวไกปืนขึ้นแล้วยกขึ้นทีนี้ครับนี่เราก็ยกขึ้น ยกในส่วนนี้ขึ้น นี่ครับ กดเสร็จปุ๊บ แล้วก็ยกขึ้นเลย นี่ เรากดนี่ครับ กดเข้ามา ยกขึ้นมาทีนี้ตรงๆนี่ครับ ขยับขยับนิดนึง นี่ ออกแล้ว นี่ครับ แล้วก็พับเข้ามานิดนึง นี่ ออกแล้วเห็นไหมครับ จุดลั่นไกของอาวุธปืน นี่ส่วนของตัวโครงปืนเป็นโพลิเมอร์นะครับนี่ เห็นไหมครับ นี่ เราก็จะมาถอดในส่วนของ ตัวเข็มแทงชนวน หรือจะไม่ถอดก็ได้นะครับ ถ้าเรามองแล้วว่ามันไม่ได้สกปรกหรือไม่ได้โดนน้ำจุ่มน้ำมา เราก็ไม่ถอดก็ได้ในส่วนของเข็มแทงชนวนนะครับ นี่แมกกาซีนปืนเราก็กดตรงนี้เข้าไป ถ้ามันแข็งมากแล้วก็หาที่กดช่วย นี่ นะครับ ด้ามแปรงสีฟันกดลงไป ถ้าเราเล็บเราไม่สู้มัน ตัวนี้แน่น นี่ เสร็จปุ๊บเราก็กดเข้าไป นี่ครับเสร็จปุ๊บเราก็เลื่อน ดันออกมาปุ๊บวางไว้ คู่ใครคู่มัน นี่ ส่วนของตัวนี้ ต่อไปเราก็ลุยทำความสะอาดเลยที่นี่ครับ นี่ จุดที่เป็นสนิมใช่ไหมครับ ที่เป็นสนิมเราก็ใช้แปรงสีฟันนี่เราเลยนี่ ขัดเลย ขัดทำความสะอาดก่อน แปรงสีฟันช่วยได้ทุกอย่างนะครับ นี่ โอ้สนิมกินเยอะนะครับนี่แดงเลยครับ ไม่ออก ถ้าไม่ออกเราก็ต้องใช้แปรงตัวนี้ ช่วย นี่ นี่ยังเยอะอยู่นะครับเห็นไหมครับ นี่สนิมที่ขึ้นไปเห็นไหมครับ เราก็ใช้แปรงทองเหลืองความสะอาดไปพลางๆก่อน ไม่ต้องกลัวว่าปืนผิวปืนท่านจะเป็นไรนะครับ นี่ เห็นไหมครับ แต่ว่าเราเวลาเรา อันนี้คือสีทองเหลืองที่หลุดออกจากตรงนี้นะครับ ไม่ใช่ผิวปืนลอกนะครับ พูดให้ดูก่อนเดี๋ยวเป็นดราม่าว่าผิวปืนจะเสียนะครับ เราไม่ใช่ถูว่าเป็นเอาตายขนาดนั้นนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะเช็ดออกให้ดูนะครับ มันเป็นทองเหลืองที่มันหลุดออกไปนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะเช็ดออกให้ดู นี่เห็นไหมครับ ออกไปแล้ว นี่ มันจะผิวปืนที่มันเสียนะครับ คือสีทองเหลืองแปรงทองเหลืองนี่มันหลุดออกไปนะครับ นี่เราก็ทำความสะอาดไปเลย เดี๋ยวกลัวว่าเป็นดราม่าว่าปืนผิวเสีย มันไม่ใช่นะครับ นี่ ถ้าท่านไม่ขัดอย่างนี้จบเลยนะครับ ผมบอกให้เลย ผิวปืนของท่าน จะโดนกินไปมากกว่านี้อีก นี่เห็นไหมครับ สีมันออกนะ สีทองเหลืองมันออกจากแปรงนะครับ มันไม่ใช่ผิวปืนที่มันหลุดออกมานะครับ ท่านไม่ต้องไปกลัวว่าผิวปืนท่านจะเสียนะครับ ผมทำมาเป็น10กระบอกแล้ว มาแบ่งปันความรู้กันนะครับ นี่ จุดไหนที่คิดว่าสนิมมันขึ้น แล้วก็ ถูในส่วนนั้นเราไม่ใช่ถูทั่วไปนะครับ นี่เห็นไหมครับ สนิมหลุดออกไปแล้ว นี่เห็นไหมครับ นี่ มันเหลืองไงเห็นไหมครับ นี่มันเหลือง บางคนคิดว่าผิวปืนเสีย ไม่ใช่นะครับ เนี่ยมันได้เช็ดออกให้ดูนะครับ มันคือทองเหลือง ที่หลุดออกจากแปรงนะครับ เห็นไหมครับ นี่ออกแล้ว เห็นไหม บางคนตกใจคิดว่าผิวปืนเสีย ไม่ใช่ ผิวปืนไม่ได้เสีย คือทองเหลืองที่มันหลุดออกจากแปรงนะครับ ที่เราถูไปเมื่อกี้นี่ เห็นไหมครับ นี่ ไม่มี เห็นไหมครับ ผิวปืนสภาพปกติ มันคือทองเหลืองที่มัน โดนฝนที่เราถูไปมันฝนออกครับ นี่ครับ นี่หายไปแล้วสนิม นี่ สนิมหายไปแล้ว ไม่ยาก ล้างปืนไม่ยาก ต่อไปเราก็จะชโลมไว้เลย เพราะว่าปืนของแกกระบอกนี้ยัง ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ เราก็จะชโลมเปียกๆไว้ให้แกเลย นี่เห็นไหมครับ ชโลมไว้เลย แปรงสีฟันนี่แหละ เรา ของเก่าเราที่เราไม่ใช้เราก็เก็บไว้ครับ เผื่ออนาคตข้างหน้าเรามาใช้ ทำความสะอาดอาวุธปืนครับ นี่ นี่ ตามร่องสไลด์เนี่ยครับที่มัน ตามร่องสไลด์ที่มันเป็นส่วนสัมผัสของ โครงปืนท่อนบนกับท่อนล่างนี่ครับ นี่เราก็ขัดทำความสะอาดซะ นี่ นี่ครับ นี่สภาพชโลมเสร็จแล้ว ก็เช็ดทำความสะอาดนิดนึง ไปเช็ดน้ำมันที่ มันติดอยู่เยอะนิดนึง เอาออกนิดนึง หรือปล่อยให้ไว้ให้พี่แกไปเช็ดก็ได้ นี่เห็นไหมครับ เสร็จแล้ว โครงปืนท่อนบน อยากถอดเข็มแทงชนวนเหรอครับ อยากถอดก็ไม่ยาก ถ้าจะถอด เราก็กดตรงนี้เข้าไป แล้วก็เลื่อนตรงนี้ลง นี่เห็นไหมครับ กดแล้วก็เลื่อน เสร็จปุ๊บ ก็จะหลุดออกเลย นี่เห็นไหมครับ นี่ ถ้าใครอยากถอดเข็มแทงชนวน อันนี้ขอล้างปลอก นี่ เราก็เช็ดให้แกนิดนึง ถ้าอยากเช็ด ส่วนใครจะไม่ถอดก็แล้วแต่ นี่ครับ เข็มแทงชนวนก็เลื่อนออกมาอย่างนี้เลย เห็นไหมครับ นี่ ล้างทำความสะอาดให้แกนิดนึงแต่จะถอด ส่วนใครถ้าคิดว่าไม่สกปรกก็ไม่ต้องถอด ผมก็ไม่ถอดครับ เพราะ ปืนผมไม่ได้สกปรกนะครับ นี่เห็นไหมครับ แค่นี้เอง นี่ใส่กลับก็นี่กลับเข้าไปตรงๆเหมือนเดิม ขอล้างปอกก็นี่ หันบ่า ตัวนี้เข้ามาหาทางนี้เหมือนเดิมนี่ ปึ๊บ ฝาปิดตัวนี้ทำความสะอาดแค่นิดนึง เห็นไหมครับ ปกติผมก็ไม่ถอดนะ ไม่ได้ถอดออกให้นะครับ เพราะว่ามันไม่ได้สกปรกถึงขั้นที่จะต้องถอดเข็มแทงชนวนออกมาล้างนะครับ นี่ เข้าเราเข้าเหมือนเดิม หาตัวกดมานะครับ นี่ กดลงไป เดี๋ยวดูอีกรอบหนึ่งก่อน นี่ วางปุ๊บ กด ให้ไม่ พ้นบาร์ล็อกนะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่ กดดันเข้าไปสุด อึ๊บ นี่มันแน่นนิดนึง เดี๋ยวเปลี่ยนมือก่อน อึ๊บ นี่ เข้าไปแล้ว เราก็ดูตำแหน่งของเข็ม นี่เห็นไหมครับ เข้าไปแล้ว ตำแหน่งถูกต้อง พอลองปอกทำงานปกติ นี่ครับ นี่ เข็มแทงชนวน เชียร์ไกลที่เรากดไปปุ๊บมันจะกดปุ๊บ ตรงนี้ปุ๊บ เข็มก็จะวิ่งมาข้างหน้า นี่ ปกติเห็นไหมครับ เข็มขึ้นเห็นไหมครับ นี่เข็มวิ่งไปวิ่งมา นี่เห็นไหมครับ เรียบร้อยในส่วนของบน ส่วนของตัวนี้ เราจะฉีดทำความสะอาดนิดนึง เสร็จปุ๊บเราก็จะใช้แปรงธรรมดาตัวนี้ครับ ข้างในมัน ผมใช้แปรงธรรมดาทำความสะอาดพอ เดี๋ยวขยับนิดนึงครับ แดดมาแล้ว นี่ นี่เราก็ต้องความสะอาดเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ผ้าซับออก นี่ครับ ใสปิ้งเห็นไหมครับนี่ ถ้าล้างถูกต้องอันนี้มัน เปื้อนเพราะมือผมเองนะครับ ไม่ใช่เปื้อนเพราะสิ่งสกปรกนะเดี๋ยวผมเช็ดมือก่อน นี่เห็นไหมครับ นี่ เสร็จแล้ว พอเรา ทำความเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ชโลม แล้วก็ใช้แปรงอีกตัวหนึ่ง จากนั้นน้ำมันเสร็จปุ๊บเราก็มาถู ไปตามชิ้นส่วนนะไม่ต้องไปกลัวว่ามันจะติดขัด เรื่องการทำงานนะครับนี่ เพราะว่าร้อยวันพันปีเราก็ไม่ค่อยได้ยิงปืนอยู่แล้วนะครับ เน้นบำรุงรักษาเป็นหลัก เสร็จแล้วนี่เห็นไหมครับ เรียบร้อยต่อไปลำกล้องปืน ของแกกระบอกนี้ยัง ใช้ได้อยู่ นี่เห็นไหมครับ เราก็ใช้ตัวนี้แหย่เข้าไปตรงทางนี้ทำความสะอาดตรงนี้รังเพลิงนิดนึง ผมก็จะใช้แส้ตัวนี้ทำความสะอาดลำกล้องนะครับนี่ ทำแบบรวดเร็วเลย นี่แหย่เข้าไปนี่ นี่ นี่เห็นไหมครับ นี่ สกปรกเลอะเทอะนิดนึง ภาษาช่าง นี่ เรียบร้อย ตัวนี้ลำกล้องแกยังสวยอยู่นะครับ เห็นไหมครับนี่ลำกล้องเกลียวยังสวยอยู่ปืนกระบอกนี้ นี่ เสร็จแล้ว มาในส่วนของ แมกกาซีนปืนครับนี่ เราก็ทำความสะอาดไปเลย นี่ ข้างในเราก็เช็ดเลย แปรงสีฟันเก่าแย่เข้าไป นี่ นี่ เรียบร้อย นี่ นี่ ทำแบบเร็วๆไปเลย นี่ เสร็จแล้วปุ๊บ ส่วนของสปริงแล้วก็ชโลมน้ำมันอย่างนี้เลยครับนี่หมุนตาม แนวผ้าตรงนี้ไปเลย นี่ครับ บ่าส่งลูกปืนแล้วก็ เช็ดไปเลยนี่ นี่ หมุนไปตามแนวของสปริงผ้ามันก็จะทำความสะอาดไปเรื่อยครับนี่ นี่ นี่ นี่บำรุงรักษากัน ง่ายๆไม่ยาก ไปบำรุงรักษาอาวุธปืนของท่านไปเลยครับนี่ เสร็จแล้วเราก็จะมาดึงสปริงนิดนึงเพื่อ แกยัดลูกไว้นานครับนี่เสร็จปุ๊บ แข่งนี้ปุ๊บเราก็ดันเข้าไปนี่ กดที่ลง ปุ๊บ นี่ ตัวนี้มาปุ๊บ เห็นไหมครับนี่แล้วก็ผลักตัวนี้ลงไป ดันเข้าเรียบร้อย เทสนิดนึง ปกติ ฝืดนิดนึง นี่ เรียบร้อย ปืนท่อนล่างก็ไม่ได้มีอะไรส่วนมากโพลิเมอร์ ข้อดีคือ ปืนมันไม่ได้ขึ้นสนิมนะครับนี่แล้วก็ใช้แปรงทำความสะอาดไปเลย โพลิเมอร์ เสร็จแล้ว ทำความสะอาดเสร็จแล้วตอนล่าง ต่อไปเราก็จะมาประกอบเลยนะทีนี้ครับ ประกอบแล้วก็ไม่ยากเอาฝั่งนี้ลงก่อนปึ๊บ เรามากดเชียร์ไก เชียร์ไกเสร็จปุ๊บนี่เหมือนคลิปที่แล้วเนี่ยดันไกตรงนี้เข้าไปกดลงตรงๆเรียบร้อย เทสนิดนึง นี่เสร็จปุ๊บเราก็มาใส่ตรงนี้ นี่ครับนี่ส่วนตรงนี้เราก็ ทำความสะอาดไปนิดนึง ชโลมไปก่อน นี่ครับ ผลักเข้า มันจะมีบ่าใช่ไหมครับนี่บ่าทางนี้ มันจะบากไว้นิดนึง มันก็จะมีมุมอีกตรงนี้ใช่ไหมครับนี่ มุมตรงนี้ แล้วก็บ่าตรงนี้มุมกับตรงนี้เข้าตรงกันนะครับผลักเข้าไป นี่เรียบร้อย นี่แล้วก็มาหยุดตำแหน่งที่มันอยู่บ่าล็อกนี่นะครับนี่ เห็นไหมครับบ่าล็อกดันเข้าไปเลยนี่ สปริงส่งลูกเลื่อนครับนี่แล้วก็ชโลมน้ำมันไปนิดนึง นี่ไปเร็วๆเลย นี่ ต่อไปเราก็จะใส่ ลำกล้อง ปืนนะครับ นี่ เราดูตำแหน่งนะครับนี่มันจะมีรูไหมครับ ถ้าใคร เป็นจุดสังเกตไม่งั้นก็ดูบาก ตรงปลายสปริงอันนี้แบ่งให้มันตรงๆกันนะครับแบ่งให้มันด้านเท่านะครับนี่ เข้าไปปุ๊บแล้วก็ดันเข้า ผลักเข้าไปนิดนึง เห็นไหมครับตำแหน่งนี้จะตรงบ่าพอดีเห็นไหมครับนี่ เสร็จแล้ว เราก็มาเตรียมท่อนล่างกัน โครงปืนท่อนล่างกันนะครับ นี่ แล้วก็ผลักมาอยู่ในส่วนของให้มันตรงอย่างนี้นะครับนี่เห็นไหมครับมันจะ ลูกเลื่อนท่อนบนจะวิ่งผ่านเข้าไปได้นะครับนี่ตัวนี้มันจะไม่โดนครับ นี่ <coughs> นี่เห็นไหมครับ ปึ๊บแล้วก็ผลักกลับนี่เรียบร้อย ลั่นไก ปืนเคลียร์นะครับขออนุญาตลั่นไก นี่เรียบร้อย นี่เรียบร้อยครับคลิปทำความสะอาดอาวุธปืน ต้องเช็ดนิดหนึ่งทำความสะอาดนิดหนึ่ง นี่ เรียบร้อยแล้ว นี่ครับ นี่ครับ SIG P320 นี่ครับ อาวุธปืนส่วนตัวนะครับซึ่งซื้อ ถูกต้องตามกฎหมายของรุ่นพี่นะครับนี่ ฝากผมมาล้างอีกกระบอกครับ นี่ครับ เรียบร้อยแล้ว ฝากไว้ในช่องคิดนอกกรอบนะครับกดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยครับ เป็นกำลังใจให้ช่องคิดนอกกรอบด้วยครับขอบคุณครับ